สวัสดีชาว Fin A Dii เนื่องในโอกาสกำลังจะถึงปีใหม่แล้วนะคะ เราก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามดูคลิปของเรามานะคะ ก็พยายามจะทำให้ดีขึ้นดีขึ้นทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าๆนะคะ แล้วเราก็จะตกปลาให้เก่งขึ้นเก่งขึ้น หาหมายดีๆให้กับทุกคนนะคะ ปีหน้านะคะ เราก็วางแผนเอาไว้ว่าจะลองหาโอกาสไปตกอินทรีบ้าง หรือว่าออกเรือไปค้างคืนบ้าง แล้วก็จะหารีสอร์ทใหม่ๆ ที่ใหม่ๆมานำเสนอให้ทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ยังไงก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาได้ว่าชอบอะไร อยากให้ไปถ่ายอะไร อยากให้ไปถ่ายที่ไหนนะ เขียนมาบอกได้ หรืออยากให้ไปตกปลาที่ไหนก็เขียนคอมเมนต์มาบอกได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะคะ TikTok เราก็มีนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะ เนื่องในวันปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขกับทุกการเดินทางนะคะ สุขภาพแข็งแรง ไปที่ไหนก็ขอให้ตกปลาได้นะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะ ตกปลาได้ปลาตกหมึกได้หมึกเยอะๆเต็มลำเรือเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ติดตามชมทุกคลิปอย่าให้พลาดนะ ดูแล้วก็ดูซ้ำได้ แล้วก็อย่าลืมชวนทุกคนในหมู่บ้านมากด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Happy New Year and Merry Christmas ทุกคน